สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเกาะที่ใกล้กับฮอยอันที่สุดก็คือเกาะ Charm Island นั่นเอง หรือชาวท้องถิ่นจะเรียกว่ากูดาวจามนั่นเองนะคะ เราหารีวิวจาก Trip Advisor นะคะ เป็นเกาะที่ค่อนข้างธรรมชาตินะคะ เราก็เลยอยากไปเที่ยวดูเนาะว่าจะสวยงามเหมือนในรูปที่เขารีวิวหรือเปล่านะคะ จากที่เราหารีวิวเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ one day trip นั่นเองค่ะ ก็คือแบบไปกลับไม่ได้มีการพักที่เกาะนะคะ พาไปดำน้ำนะคะ แล้วก็จะรับส่งนะคะ ตั้งแต่ดานังหรือฮอยอันก็ได้ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะสำหรับทริปนี้เราจะไปพักนะคะ1คืนที่เกาะจามเนาะเราก็เลยไป search หาข้อมูลนะคะ ได้ที่พักนี้มานะคะ Sunbay Homestay นะคะ search เข้าไปใน Facebook ก็เจอเพจของเขาเนาะได้ทักเข้าไปนะเขาก็พูดภาษาอังกฤษแล้วก็ได้เสนอโปรแกรมมาให้เราดังนี้ค่ะ เราเลือก Set 2 ค่ะ เพราะว่ามันน่าจะครอบคลุมทั้งหมดเนาะแล้วก็ราคา 49 เหรียญนะคะ ก็เลยทักเข้าไปเนาะปรากฏว่าเขาก็ลดให้นะคะ คิดเป็นเงินดองก็2,200,000 ดองค่ะ เรือจะออกเที่ยวเดียวนะคะ ประมาณ 8 โมงค่ะ ก็ต้องไปถึงก่อน 8 โมงนะคะ ทางที่พักนัดเรา 7 โมงครึ่งนะคะ ไปขึ้นเรือค่ะ ตื่นเช้ามา check out เพื่อจะไปขึ้นเรือ ลุงเจ้าของโฮมสเตย์น่ารักมากเดินมาส่งเราเนาะแล้วก็ช่วยโบกรถให้ด้วย ถึงแม้เราจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แต่เขาบริการดีมากยิ้มแย้มแจ่มใสมาก แนะนำเลยที่นี่นะคะ Goldstone Homestay ที่ฮอยอันเราก็แว้นรถนะคะจากฮอยอันไปขึ้นเรือที่ Charm Island Discovery Tour นะคะ เขานัดเราขึ้นเรือที่นี่เนาะระยะทางก็ประมาณ 7 กิโลนิดๆนะคะ 12 นาทีค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศยามเช้าของเมืองฮอยอันนะคะ แตกต่างจากเมื่อคืนมากเลย เมื่อคืนคนเยอะมาก เมื่อขับรถมาถึงนะคะ เราก็เจอโบกให้มาจอดตรงนี้นะคะ ข้างป้อมยามเนาะก็คือว่าเขาเนี่ยจะให้เราจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้แล้วก็จะมีค่าฝากมอเตอร์ไซค์สำหรับ1คืนนะคะ10,000 ดอง ซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงเนาะแล้วก็มีคนดูแลมอเตอร์ไซค์ให้เราด้วยนะคะระหว่างจอดรถนะคะ ก็มีพี่คนนี้นะคะ เดินมาหาเราเนาะแล้วก็ถามว่าจะไปเกาะจามใช่ไหมนะคะ ซึ่งเราก็กลัวนะว่าจะถูกหลอกหรือเปล่าเราก็เลยทักไปที่เพจที่พักเราก่อนที่เพจที่พักก็บอกว่าอันนี้แหละค่ะเป็นคนที่จะพาเราไปขึ้นเรือค่ะ สบายใจได้นะคะ
This is coconut coffee.
ระหว่างรอขึ้นเรือนะคะ ยังมีเวลาเหลือเราก็เลยมาสั่ง Coconut Coffee ค่ะ
มีการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะ เขาไม่ค่อยเข้าใจเราเนาะ เขาเอา coconut and coffee ให้
เรือมาถึงแล้วค่ะ เราจะขึ้นเรือกันค่ะ อันนี้บรรยากาศภายในเรือนะคะ คลื่นแรงมากแบบหวาดเสียวสุดๆไปเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะเกาะจามนะคะ เราไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเราเวียนหัวนะคะ ถ่ายแต่รูปมานะคะ ติดต่อที่พักเรียบร้อยเขาบอกว่าให้เดินตรงไปเลี้ยวขวาก็จะเจอที่พักนะคะ เพราะว่าติดกับท่าเรือเลยค่ะ อันนี้ที่พักของเรานะคะ Sunbay Homestay ใน Agoda ก็มีนะคะ ราคาก็ไม่ได้แรงนะคะ ห้องพักก็เป็นแบบในรูปเลยค่ะ ถึงที่พักเช็คอินเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปพักผ่อนนะคะ อาบน้ำต่างๆนานาเสร็จแล้วก็ลงมากินอาหารกลางวันจ้า ก็คือเป็นซีฟู้ดที่สดนะคะ รสชาติดีเลยทีเดียวค่ะ พอกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็ได้ มอเตอร์ไซค์มาเนาะเราก็แว้นเลยจ้า ที่แรกที่เราจะไปนะคะ ก็จะเป็นวัด
ตอนนี้นะคะเราก็มาเที่ยววัดนะคะ เดี๋ยวเราจะ แว้นกันต่อนะคะ ไป เตรียมตัวออกเดินทางได้ Let's go.
สถานที่ต่อไปนะคะ เราจะไปเที่ยวประภาคารเนาะก็ต้องขับรถขึ้นเขามานิดนึงนะคะ บรรยากาศคือสวยงามมากต้องแวะถ่ายรูปแบบทุกจุดเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราชอบมากเหมือนกันนะคะ เป็นแบบริมหน้าผาเนาะไม่มีรถเลย สวยจึ้งตาหลุดแบบนี้เลยค่ะ ดูถนนหนทาง ก็คือเราจะเจอหินถล่มแบบนี้นะคะ แบบตลอดทางเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องใช้ความระมัดระวังในการขับมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างสูงนะคะ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเธอดูสิ มีหมอก คือมันไม่ได้ร้อนแบบเหนียวตัวเหมือนบ้านเราเนาะมันบรรยากาศดีมาก เจอหินถล่มอีกแล้วนะคะ นี้ต้องใช้ความระมัดระวังต้องจอดเลยทีเดียวกลัวรถล้ม
หินถล่มจ้า ไปไม่ได้ค่ะ เอาไงดีคะ
ลมแรงมาก
เราต้องเดินแล้วล่ะค่ะ หินถล่มนะคะ เราก็จะต้องเดิน เธอวิวสวยมาก สีเล็บ วิวสวยมาก เดินไปอีก130 เมตร เพื่อเราจะไปดูประภาคารนะคะ วิว สวยไหมจ๊ะ วิวนะคะสวยมาก นี่นะคะก็เรามาถูกทางแล้วนะคะ เราจะไปประภาคารที่อยู่ตรงนู้นนะคะ ที่อยู่ตรงนู้น สินเจ้า พักดื่มน้ำนะคะ เป็นไงบ้างคะ ขอบคุณคนขับรถของเรานะคะ ที่ขับได้ทุกสถานการณ์นะคะ อย่าพกน้ำมาด้วยนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้ว นู่นนู่นนู่น เดินต่อค่ะ เดินต่อ ถึงแล้วนะคะ ฮัลโหล เราก็ จะเดิน ไปเรื่อยๆ เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย
โคตรสูง
เป็นไงบ้างคะ
ข้างบนนี่มันขึ้นไปเห็นได้
ขึ้นได้
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why?
วันนี้นะคะ ภารกิจของเราสำเร็จแล้วนะคะ เราถึงจุดยอดสุดของ ประภาคารนี้แล้วนะคะ ก็เป็นวิวนะคะ เดี๋ยวขอไปดื่มด่ำธรรมชาติกับวิวก่อนนะคะ เดินทางกลับ
สำหรับการมาเกาะจามนะคะ เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ เราได้แว้น เราได้ผจญภัย วิวสวยงาม ธรรมชาติก็ยังคงความดิบอยู่ ผู้คนน้อย อัธยาศัยดี ใครที่ชอบความเป็นธรรมชาติแนะนำเกาะนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ ในสถานที่อื่นๆ อีกในเกาะจามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ เรื่องราวระหว่างทางนะคะ งดงามเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ